กลับสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ EP 8-68 ในวันนี้นะคะ ช่างรันบอกว่าขายเล่มเดียวค่ะวันนี้ที่เหลือบนโต๊ะนี่คือมีเจ้าของหมดแล้วค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจจะสั่งเพิ่ม โทรเข้ามาสั่งเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวทำให้ใหม่นะคะ
มาแล้วครับ เฮ้ยสวยไหม
มาค่ะ ขายเล่มไหนจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มันมีเล่มเดียวนะครับ ที่จะนำเสนอ <laughs> นอกนั้นเป็นงานที่ว่า
มีเจ้าของแล้ว
มีตัวของหมดแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาสั่งเข้ามาเขาออเดอร์เข้ามาแล้วก็ทำให้ลูกค้า ฮะวันนี้มีเล่มเดียว เล่มนี้เป็นงาน ร้อนนะครับ เป็นงานร้อนเหล็กแบริ่งเยอรมันนะครับผม แบริ่งเยอรมันนะครับ ใบมีดยาวอยู่10 นิ้ว นะครับ ใบกว้างสุดอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ ด้าม ยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้ว สันกกนะครับ สันกกหนาอยู่ที่ 7 มิลนะครับ ไล่เรียวปลายนะครับ เล่มนี้ ราคาอยู่ที่ 3,950 บาท นะครับ เล่มนี้ 3,950 บาท หนูแม่ค้าทำตาหยิกๆนี่ทำไงเนี่ย
ดิฉันยังไม่ตื่น
ยังแม่ค้ายังไม่ตื่นเหรอ
หลับในมาถ่ายคอนเทนต์ให้ช่างรันค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะช่างรันคะ
ฮะเสร็จแล้ว
ค่ะค่ะ
อ๋อพร้อมฝักลืมไปลืมบอก เล่มนี้
ลูกค้ารู้แล้วนะราคานี้มันต้องมีอยู่แล้วล่ะยังไงก็แถมให้
ราคานี้พร้อมฝักนะครับ นี่ครับ
ขนาด 1,150 ยังมีฝักเลย ใช่ไหมล่ะ
<laughs> นี่ก็ต้องให้บางท่านเขาไม่รู้เนาะ โอเค ก็มีเล่มเดียวนะครับท่านไหนสนใจก็
ค่ะ
ทักเข้ามานะฮะ ส่วนเล่มที่ว่าอยากจะได้ก็แอดไลน์เข้ามาแล้วก็โทรมาติดต่อสั่งได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็มีเท่านี้ ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็แน่นอน โทรมาก่อนครับ <laughs> จะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับผมครับสวัสดีครับ